รุ่นพิเศษเข้าใหม่มาใหม่มาประจำการที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้ว 1 คันนะครับ1ในพันมาอยู่ที่มงคลคาร์แล้ว ผมกำลังอยู่กับ TOYOTA FORTUNER COMMANDER ปี 2022 หรือว่าปี 65นะตามโลโก้ตามสโลแกนเขาคือรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะผลิตมาในรุ่นพิเศษเครื่องยนต์ 2.4 นะ 2.4 Commander ปี 22 สวยๆ สีขาวหลังคาดำที่เป็น Black Top นะต้องบอกว่าทาง Toyota เองเนี่ยเขาดีนะเขาทำรุ่นย่อยออกมาให้ตอบโจทย์หลาย ๆ ทางเลือกนะครับหลาย ๆ ทางเลือกเพราะว่าอย่างตัวที่เป็นแบบ Black Top อย่างเงี้ยบางทีก็ต้องเป็นตัวท็อปเป็นTRD เป็น Legender ไปนะแต่ Commander ก็ได้ชุดแต่งนะภายนอกที่ใกล้เคียงกันนะเป็นหลังคาดำเป็นล้อ two-tone ขอบ 20 เหมือนกันนะถึงแม้ไฟจะไม่ใช่ dual ก็จะเป็น bi-beam เหมือนกันนะครับเป็น bi-beam เป็น daytime เป็นหน้า Full LED grille หน้ากระจังหน้าของ Commander ก็จะเป็นโทนแบบลักษณะดำเงานะครับดำเงาดำ piano black อะไรแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Commander แต่ว่าให้ดูเครื่องยนต์ก่อน confirm สภาพในเรื่องของด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง 2004 เหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในรหัสเครื่อง 2GD นะ 2,393 cc 150 ม้า แต่ที่ให้ดูคือไม่ให้ดู cc แรงม้า ให้ดู body โครงสร้างความเดิมนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถมือ 2 แล้วต้องโชว์ในเรื่องของความเดิมเดิมทุกชิ้นนะครับ เดิมแบบเดิมๆบางๆ กิ๊บกิ๊บสภาพสดๆ ใหม่ๆนะ22.22 นะปี 65 สวยๆบล็อกเครื่อง 2,450 ม้า ก็เน้นในเรื่องของประหยัดนะไม่เน้นแรงนะต้องบอกว่าถ้าเอาใจขาแรงก็ต้องเล่น 2.8 แต่ 2.4 คือได้ออปชันที่ครบนะได้รุ่นพิเศษ เน้นประหยัดน้ำมันนะเพราะว่า 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยได้แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้เป็นขับ 2 นะครับขับ 2 ขับหลัง สวยๆ กิ๊บกิ๊บสีขาว แจ่มๆนี่นะล้อก็เป็นล้อของลายเดียวกันกับตัว Legend นะครับก็คือล้อ 20 นะครับล้อ 20 ซีรีส์เดียวกัน แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นโช้คสปริงต่างหากเฉพาะรุ่น Commander นะได้มาครบเหมือนกัน กล้องรอบคัน 360 องศาก็มีมาให้ ครบๆ จบๆนะบันไดข้างก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกัน ภายในเหมือนกันกับตัว Legend กับตัว TRD เนี่ยใกล้เคียงใกล้เคียงก็คือเป็นเบาะดำด้ายแดงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่ เช่นเดียวกัน ก็ออกมาตอนนั้นก็ เปิดตัวมาก็คือฮาอยู่นะหลายคนก็อยากได้ไปเก็บอยากไปสะสมอยากไปใช้ก็1,505,000ตอนนั้นนะครับนะตอนนี้มาเป็นมือ 2 ผ่านมา 3 ปีวิ่งอยู่ 55,000 กิโล ออปชั่นก็มีมาให้ครบๆ จบๆ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น multi นะครับเป็น cruise control paddle shift นะระบบความปลอดภัยต่างๆนะ VSC เกียร์อัตโนมัติ 6 speed ขับ 2นะ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบจอกล้องถอย Apple CarPlay Android Auto มาครบเหมือนกับตัว Legender เช่นเดียวกัน กับราคาบอกว่าราคาแบบสุดคุ้มมากนะครับ กับสภาพที่สวยกิ๊บกิ๊บไมล์น้อยๆ warranty ศูนย์เหลืออีก 2 ปี ใช้ยาวๆ 1,099,000 บาทนะครับ1,099,000 บาท ก็เท่ากับว่าผ่านมาสักราวๆ3ปี ประหยัดไปเท่ากัน400,000กว่าบาทนะประหยัดไป400,000กว่าบาท แล้วได้รถรุ่นพิเศษสวยจัดนะหลังคาดำภายในกิ๊บกิ๊บ เป็นไง นะครับ มีให้ครบอยู่แล้วนะครับนะ power outlet ต้องมีติดรถทุกวันนี้แบตหมดไม่ได้ ต้องชาร์จต้องชาร์จ นี่ใครที่ตามหา Commander อยู่มีไม่กี่คันนะถ้าที่ผมทราบที่ลงขายในเว็บไซต์กลางหรือว่าในสื่อต่างๆเนี่ยตัวที่เป็นตัว Commander 2.4 ปี 65 ตัวเนี้ยนะครับ รุ่น 60 ปี Anniversary ในโลโก้เขาเนี่ย นี่ ฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้านะครับ Commander สวยๆ 1,099,000 บาท สดได้ผ่อนได้ไม่มีข้อจำกัดคันนี้นะครับ รถบ้านเดิมๆ สวยๆ กิ๊บกิ๊บเดิมทุกชิ้น อันนี้แบบไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมจากโรงงานนะ แม้แต่ผมก็ยังเป็นพรมเดิม นะ ทุกอย่างเดิมกิ๊บหมด เบาะแถวหลังนี้รู้สึกยังไม่เคยเอาลงเลย นะครับ ยังไม่เคยเอาลงใช้ นะท้ายไฟฟ้า ครบๆจบๆ หาใช้งานอยู่ กับรถที่ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในยุคปัจจุบัน รุ่นปัจจุบัน แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษ ที่สภาพสวยเดิม ดูแลรักษาดี เดิมทุกชิ้น ไมล์น้อย 55,000 กิโล กับราคาสุดคุ้มค่าเพียง 199,000 บาทนะครับ199,000 บาท ไม่ใช่ว่าจะไปหาได้อีกนะ แต่สั่งรุ่นอื่นก็สั่งได้อยู่แต่ Commander ก็ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน เพิ่งได้มาคันแรก ตั้งแต่เขาเปิดตัวมาเมื่อ 3 ปีนี่คือคันแรกในรอบ 3 ปีที่เป็นมือ 2 ครั้งแรกของมงคลคาร์ที่สศักดานำมา confirm สภาพให้ FC มงคลคาร์ได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกชม มีคันเดียวถ้วน นะครับ มีหนึ่งคันถ้วน แต่รุ่นอื่นก็มีเยอะแต่ Commander มีคันเดียวช้าไม่ทัน สนใจยกหูสายตรงหาสศักดาที่ 0997591779 นะครับ 0997591779 Commander มีหนึ่งคัน ช้าไม่ทันอยู่ไม่นานแน่นอน สวัสดีครับ